เป็นจังไดเจ้าก็คือผู้จบผู้งามอยู่ บ่มีแบบหนุ่มๆเพิ่นมาจีบใช่บ่
ก็ โดย บ่มี
อยู่ในบ้าน
บ่มีคนทักหาเลย
เออ แบบหมู่คู่รุ่นเรียนได้ซะแบบ
บ่มี
บ่มีผู้มักเลย
โดย
<laughs> ก็เลย เฮ็ดให้เจ้าเปิดใจ
โดย
หาเนื้อคู่ หาคนอู้คนล้ม
โดย แม่น
ก็คือเจ้าเปิดใจ ทั้งพ่อแม่นี่ รับรู้อยู่บ่น้องละ
รู้
เพิ่นบ่ได้ว่าจังใดบ่
เพิ่นบ่ได้ว่าหยัง
เออ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนกามาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กามา ตามหาสาวโสดอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวโสดหน้าใหม่ สาวบัวก็ยังบ่เคยสัมภาษณ์ทั้งน้องเพิ่นจักเทื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่า มื้อนี้สาวบัวมาสัมภาษณ์ทั้งน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องชื่อเสียงเรียงนาม สาวบัวก็ยังบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปทักทายหรือว่าโอ้ลมกับทางน้องเพิ่นก่อน ทางน้องเพิ่นเปิดใจนี่ เปิดใจคุยซื่อๆบ่หรือว่าเปิดใจหาเนื้อคู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหาฮักแท้ ทางพ่อแม่ฮับฮู้นำบ่เนาะจังใดก็เดี๋ยวเข้าไปโอ้ลมกับทางน้องเพิ่นก่อนจักเด็กจักหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อเนาะโดยสบายดีน้องละ
สบายดี
โดยทางเอื้อยก็มาเป็นครั้งแรกเนาะกะก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามชื่อว่าจัง
ชื่อหอนคำ
หอนคำ
โดย
อายุจักปีแล้วน้องละ
อายุ 19 ปี
19 ปี เจ้ายังเฮียนอยู่บ่
บ่ได้เรียนแล้ว ออกแล้ว
ออกได้จักปีแล้วน้องละ
เราออกได้หลายปีเติบแล้ว
หากเจ้าเฮียนอยู่ห้องใดเลย
ม.4
ม.4 ก็เลยออก
โดย
เป็นหยังคือบ่เฮียนต่อน้องละ
แม่เพิ่นบ่ให้เรียน
บ่ให้เฮียน
โดย
เป็นจังไดคือว่าบ่ให้เฮียน
เพิ่นว่าให้ไปหาเงินเพิ่นว่า
เออ
เพราะว่าเพิ่นก็เฒ่าแรงแล้ว
ก็เลยบ่มีเงินเฮียนต่อ
โดย
เนาะ ทางน้องเพิ่นก็ออก หากในใจของเจ้านี่ยังอยากเฮียนอยู่บ่
โดย แม่น อยากเรียนอยู่
เอ อ จะมี เอื้อยไอ้น้องจักคนนี่น้องละ
สี่คน
สี่คน
โดย
ผู้หญิงผู้ชายบ่
หญิงสองชายสอง
แต่พ่อแม่ได้ซะ
พ่อแม่ก็ยังครบ
ยังครบเนาะ
โดย
ทางแม่เจ้าเฮ็ดเวียกหยังแน่น้องละ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเวียกแล้ว
แต่ว่าหากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
บ่ บ่มี
บ่มีนา
โดย ขายตั้งแต่โดนแล้ว เป็นพาอ้ายไปปะไส้ติ่ง
เออก็เลยขายนา
โดย
และคุมื้อนี้ก็คือเฮ็ดเวียกแล้วก็หาเงินซื้อข้าวบ่
บ่ มีแต่อ้าย
อ้ายเจ้าไปเฮ็ดเวียก
โดย
เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ไสนะ
เพิ่นเฮ็ดอยู่ไทยกับเอื้อยผู้หนึ่ง
อื
ผู้หนึ่งก็อยู่ลาวแต่ว่าเพิ่นมีครอบครัวแล้ว
ม
เพิ่นก็บ่ค่อย ป่อนเงินให้ปานใด
โอ้ก็เลยเฮ็ดให้อันแม่เจ้าให้เจ้าออกเรียนหรือว่า
โดย
หาเฮ็ดงาน
โดยแม่น
และคุมื้อนี้เจ้าอันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซั้นน้องล่ะ
ยังบ่ทันเฮ็ด ยังไปสมัครเวียกอยู่
เออหากยังบ่ได้เคยเฮ็ดเนาะ
โดย
ปกติแล้วเจ้าไปสมัครอยู่ทางใดน้องล่ะ
ไปสมัครอยู่โรงงานกล้อง
และก็เจ้ารับบ่
เพิ่นยังบ่รับ
เป็นจั่งใดน้องล่ะแบบเพิ่น
คนเต็ม
เรื่องอายุเฮานี่เพิ่นบ่ได้ติบ่
โดย บ่ติ เพราะว่ามันผ่านแล้ว
อืม
อายุ19ผ่านแล้ว
โดยก็เลยเอาไว้ก่อนเนาะ
โดย
บ่อนอื่นเด้ซั้นน้องล่ะแบบอยู่ปั๊มน้ำมันอิหยังเด้ซะบ่เพิ่นก็เจ้าบ่ได้รับบ่
บ่ได้ไปสมัคร ไปสมัครแต่บ่อนนั้นเพราะว่าพี่น้องแนะนำมา
อืม โดย <laughs> ลูกหล่าบ่เจ้านี่
โดย แม่น
สาวหล่าเนาะผมแม่ก็เลยให้ออกบัดพ่อเจ้าได้ใช้เฮ็ดเวียกหยังน้องล่ะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
โดย
อืม
เพิ่นก็70ปลายแล้ว
โอ้ก็ถือว่าอายุหลายแล้ว
โดย แม่ก็60
โดยคือว่าแหละเนาะพ่อก็บ่ได้เฮ็ดแม่ก็บ่ได้เฮ็ดก็เลยเฮ็ดให้ทั้งน้องเพิ่นออกไปเรียนถ้าว่ามีเงินนี่เจ้ายังอยากเรียนอยู่บ่น้องล่ะ
ก็บ่อยากเรียนแล้ว เพราะว่า เพิ่นก็เฒ่าแล้ว เราก็อยากไปหาเงินหั้นนะ
อืม
ส่งให้เพิ่น เพราะว่าแม่ก็บ่สบาย
อืมก็คืออยู่ฝั่งไทยได้จ้ะเคยได้ไปบ่
บ่เคย
บ่เคย
โดย
หากในใจอยากไปอยู่บ่
อยากไปแต่ว่าแม่เพิ่นบ่ให้ไป เพิ่นให้อยู่นำ
อืมบ่มีหมู่บ่มีคู่บ่อยู่ฝั่งไทย
บ่มี
เออเฮ็ดให้ทางแม่เจ้าก็ยังบ่อยากให้ไปปานใดเนาะ
โดย
อาๆบ่เป็นหยังคือหาเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งลาวเราก่อนใหญ่อีกจักหน่อยก่อนจั่งไปเนาะน้องหล่าเนาะ
โดย
โดยๆก็คือได้ยินข่าวคราวว่าเจ้าเปิดใจบ่
โดย แม่น เปิดใจ
เปิดใจได้จักมื้อแล้วน้องหล่ะ
เราก็ 2-3 มื้อนี่แหละ
เออเป็นจั่งใดเจ้าก็คือผู้จบผู้งามอยู่บ่มีแบบหนุ่มๆเพิ่นมาจีบใช่บ่
แบบ โดย บ่มี
อยู่ในบ้าน
บ่มีคนทักหาเลย
เออแบบหมู่คู่รุ่นเรียนเด้ซะแบบ
บ่มี
บ่มีผู้มักเลย
โดย
<laughs> ก็เลย เฮ็ดให้เจ้าเปิดใจ
โดย
หาเนื้อคู่ หาคนอู้คนลม
โดย แม่น
ก็คือเจ้าเปิดใจ ทั้งพ่อแม่นี่ รับรู้อยู่บ่น้องละ
ຮູ້
เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดบ่
ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ
เออ ยันว่าเพิ่นฮ้ายเพิ่นติว่าโอ้ยยังอันให้อายุอัน20ปลาย30ก่อนแบบนี้ทางแม่ก็บ่ได้เว้าบ่
ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງ ຕາມໃຈລູກ <laughs>
ตามใจลูก <laughs> เนาะแต่ว่าเขามีครอบครัวไป ก็ดีอีกอย่างหนึงเนาะ
ໂດຍ
เฮาก็สิได้แบบ พากันไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเนาะน้องหลาเนาะ
ໂດຍ
เพราะว่าตอนนี้ก็ทางน้องเพิ่นก็อยากไปฝั่งไทยอยู่แต่ก็ บ่มีผู้ หางานให้หรือว่าบ่มีผู้ นำพาแหละเนาะน้องหลาเนาะ
ໂດຍ
ก็คือเรื่องอันอายุเพิ่นได้ซะน้องหละ เรื่องอายุหรือว่าเรื่องสเปคของที่เจ้าสิคุยสิลมนี่ได้ซะ
ສ່ຳໃດໄດ້ເບິດ
เรื่องอายุเพิ่น
ໂດຍ
ถือว่าถ้าว่า60นี่ก็ยังลมได้บ่น้องละ
ປະມານ 30 30 40
แต่50ก็ยังลมได้บ่
ໂດຍ
ขอให้อันทักเข้ามาก่อนเนาะ
ໂດຍ
ถ้าว่าถึกใจนี่ก็ เฮาก็สิได้ลมไป
ໂດຍ
ก็คือหนุ่ม ทางใดจะมักหนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มลาว
ໜຸ່ມໄທລາວໄດ້ເບິດ
บ่ติอีก
ໂດຍ
ขอให้ ฮักจริงบางแตงเนาะ
ໂດຍ ແມ່ນ
ขอให้บ่ให้ตัว ถ้าแน่ๆนี่ก็ถ้าว่า
ໂດຍ
ผู้ใดที่มีครอบครัวแล้วเฮาก็บ่อยากให้ทักมาเนาะน้องหลานเนาะ
ໂດຍ
เฮาก็ขอดีแบบนี้เพราะว่าเจ้าก็ยังบ่ได้เคยสร้างครอบครัวบ่
ບໍ່ເຄີຍ
ถือว่าเป็นสาวโสดเนาะโสดอิงติ้ง
ໂດຍ ໂດຍ
<laughs> เนาะทางน้องเพิ่นก็บ่ได้เลือกเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ30ขึ้นไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่ายังลมได้อยู่ ก็เรื่อง หนุ่มไทยหนุ่มลาวนี่ก็ถือว่า เพิ่นบ่ได้เลือกเนาะ บ่ได้ติขอให้ทักมาถ้าว่าฮักจริงบางแตง ก็ โทรมาอู้มาลมได้เจ้าก็ดินเพชรดินลายบ่
ຫຼິ້ນ
ก็ถือว่าทั้ง ถือว่าเจ้าพร้อมแจกเนาะพร้อมแจกพร้อมคุย
ໂດຍ ໂດຍ
ก็ถือว่าผู้จบผู้งามได้ทางน้องเพิ่นค่ะ กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ກິນແລ້ວ
กินกับหยังแน่
ກິນກັບຂົ້ວຊີ້ນໝູ.
ไผไปซื้ออยู่ตลาดบ่
ພໍ່ເປັນຄົນຊື້ມາ
เออ ก็คือเรื่องเงินเรื่องที่ จ่ายคู่มือนี่ก็คือแม่นไผผากมาให้น้องละ
อ้าย
อ้ายเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ไสนะ
เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ ไสวะ <laughs> เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่บ่อนธาตุพนม
อยู่พังไทย
โดย
โดยเพิ่นก็ผากให้ใช้คู่เดือน
โดย เทื่อละ 2-3 พัน
อืม
ฝากให้แม่ซื้อยานำ
อืม แม่เจ้าเป็นหยังอะนะ
เลาเป็นเบาหวาน
เออก็ต้องได้กินยาแล้วนี่เนาะ
โดย ได้กินยาแล้วก็กินกาแฟ เพิ่นกินกาแฟแล้วเพิ่นก็รู้สึกดีขึ้น
อืมคือว่าแหละเนาะเพราะว่าถ้าเอาถ้าว่าเฮาอายุหลายแล้วก็ถือว่าพยาธิถามหาน่ะเนาะน้องหลาเนาะเนาะเพิ่นก็ผู้จบผู้งาม
โดย
ถ้าว่ามี FC ของข่อยหรือว่าเพิ่นอยากมาเยี่ยมมาหาอยู่เฮือนชานของเจ้าเด้ซะสิให้ทางอ้ายเพิ่นมาบ่หรือว่าจั่งใด
ให้มา โดย
ก็บ่ได้ติเนาะ
โดย
ถ้าว่ามาก็ต้องโทรบอกล่วงหน้านำเนาะ
โดย
เพราะว่าเราสิได้เตรียมถูกว่าสิได้เตรียมหยังสู่อ้ายเพิ่นกินเนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
ถ้ามาแบบจ๊ะเอกันเลยนี่ก็บ่จักแหล้วเนาะน้องหล่ะเนาะจักสิได้กินหยังแล้วนี่
โดย
<laughs> สิได้ไปกินอยู่ร้านผู้ได้ให้ทางอ้ายเพิ่นเลี้ยงเนาะเออถ้าว่าเป็นหนุ่มไทยได้ซะน้องละถ้าว่าอันหนุ่มไทยหรือว่าสิมามักมาขอเจ้านี่ถ้าว่าเพิ่นอยากให้เจ้านี่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเพิ่นอยู่ฝั่งไทยนี่เจ้าพร้อมบ่
อันนี้ต้องถามแม่ก่อน บ่รู้ว่าแม่ให้ไปบ่
อืม หนึ่งมาก็ต้องถามแม่
โดย
ในใจเจ้าได้ซะ
ในใจก็บ่อยากไปปานใดแหละ
เป็นหยัง
อยากอยู่กับแม่
เออนอกเหนือจากเจ้าแล้วก็มีไผแน่แบบยังอยู่นำแม่
อ้ายก็เพิ่นบ่ค่อยอยู่นำ เพราะว่าเพิ่นก็ต้องเมือเรือนเมีย
เออ
ส่วนหลายก็มีแต่เรา
เจ้าก็เป็นผู้เลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แหละเนาะ
โดย โดย
ก็คือมีแต่ถ้าว่าไปๆมาๆนี่ก็คือได้เนาะน้องหล่ะเนาะ
โดย
อืมก็แบบนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องทางน้องเพิ่นก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แน่ถ้าว่าไปๆมาๆก็คืออาจสิไล่เนาะถ้าว่าสิให้ไปอยู่เลยก็คือสิยากอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ติทางน้องเพิ่นเพราะว่าแม่ก็อายุหลายแล้วเนาะ
โดย
ก็เจ็บอ่อนๆแอดๆแน่ต้องซื้อยาไปหาหมอทุกเดือนบ่
โดย
เบิดเดือนหนึ่งแบบเฮาไปหาหมอนี่เบิดเท่าไหร่น้องล่ะแบบเฮาไปแต่ละเทื่อ
4-5 แสน เพราะว่าซื้อยาแล้วบางเทื่อก็ได้เข้าโรงหมอนำ
อืมเป็นโรคเดียวหั่นบ่
โดย
อืมบัดพ่อเจ้าได้ซะพ่อเจ้าแข็งแรงอยู่เนาะน้องล่ะเนาะ
โดย
เออแต่ก่อนพ่อเจ้าก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่
เฮ็ด
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็แล่นเลาะอยู่ แต่ก็บ่ปานใด เพราะเพิ่นก็เฒ่าแล้ว
เออก็ไล่อยู่เนาะ
โดย
ถ้าว่าเฮาแล่นล้อ เป็นรับจ้างเพิ่นนั่นแหละเนาะ
โดย
น้องละ คือว่าได้เฮา พอเฮาก็เริ่มอายุหลายแล้วก็เริ่ม หยุดหรือว่าเริ่มพอเนาะมีแต่ถ้าให้ลูกหาให้กินบัดนี้
โดย
<laughs> ก็คือไร่นาตากร้านี่เป็นของพ่อเจ้าบ่
ของแม่
ที่ เอาของพ่อเจ้าได้จ้ะ
ของพ่อหาขายแต่โดนแล้ว
เออพ่อเจ้าก็เป็นคนบ้านใดนะพ่อกับแม่เจ้า
เป็นคนบ้านเวียงไช
บัดแม่ได้จ้ะ
เป็นคนเซโน
อืมก็คือพ่อเจ้านี่มาอยู่พี่อยู่นำแม่
โดย เพิ่นมาอยู่ อั่น ตั้งแต่ตอน15 ปี แล้วก็จะได้มารู้จักกัน
เออ หน้าพ่อก็ขายหน้าเมียก็ขายบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> ก็เลยตอนนี้ก็เลย บ่มีหน้าเฮ็ดมีแต่
โดย
หาเงินหรือว่าซื้อข้าวกินนั่นแหละเนาะ
โดย
หรือว่าลูกไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ผากมา ก็ยังดีอยู่ได้เพิ่นผากมานี่เนาะ
โดย
เป็นจั่งใดน้องหลาแบบอ้ายทางบ่อนอ้ายเจ้าเฮ็ดงานเด้ซะเพิ่นบ่เอาคนบ่หรือว่าจั่งใด
อ้ายก็บ่อยากให้ไป เพิ่นอยากให้อยู่กับอีแม่ เพิ่นว่าให้หาเวียกเฮ็ดอยู่ อั่น อยู่บ้านเราเอาเพิ่นว่า
อืมแต่เพิ่นก็ได้ผากเงินให้เจ้าใช้อยู่บ่แบบเวลาเราอยู่นำแม่แบบนี้
บ่ ส่วนหลายก็มีแต่ฝากให้แม่
อืมก็คือ
กับพ่อ
คุมื้อนี้ได้ซะเจ้าเอาอยู่ไสซะมาใช้แบบมาซื้อ
เอานำแม่
เอานำแม่
โดย
ก็คือผากให้แม่ก็เราต้องไล่นำเนาะเพราะว่าเราเป็นลูกชาวหล้าเด้
โดย
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือขอนำแม่หั้นแหละเนาะ
โดย
อืม เนาะเดี๋ยวจั่งใดก็ หนุ่มๆเนาะถ้าสนใจทั้งน้องเพิ่นก็ทักมาเด้อเนาะ ชื่อจั่งใดแหละเจ้าก็ข่อยลืมได้
ชื่อฮ้อนคำ
ฮอนคำเนาะ นี่แหละเพื่อนเพิ่นก็ แถวเซโนนี่แหละเนาะ
โดย
ข่อยก็ยังบ่ฮู้จักหรอกเพื่อนเพิ่นว่าอยู่ไสเนาะเพิ่นมาดินน้ำหมู่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาดินน้ำหมู่เพิ่นก็เลย ขอสัมภาษณ์ทั้งน้องเพิ่นนี่แหละเนาะก็เห็นแต่กระเจ้ามาสัมภาษณ์ทั้งน้องเพิ่นเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็เปิดใจเนาะ เปิดใจใหม่แน่ จังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องหลาเนาะ
โดย ขอบใจ
ทางเอื้อยก็สิได้กลับก่อนถ้าว่ามีหนุ่มๆมาขอทางเอื้อยก็สิได้แจ้งให้ทางอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
โดยสบายดีสบายดีน้องหละโดย